เฮ้ย ต้องถ่ายยังถ่าย
ไปลุย Let's go
ของเมฆมากี่คน หกนะ
มันเรียกยิงลูกหนึ่งลูกอ่ะ
ปรเมศอาจวิไล หน้าคนเหมือนเลย เจ้าเดียวไป
ก็เลยครับ
โอ้มาแล้ว
นึกว่าโดนเท
มึงไม่โดนเท
นึกว่าโดนเท
ไม่เล่นเรือ อยู่โปรเจกต์
3 ครึ่งไง
มีแค่นี้เหรอ
เฮ้ยคู่ใหม่แล้วครับเชโด
สักพักเว้ยแต่ผมได้ใส่
เฮ้ยแต่สีทองมันโดนใจจริง
สีไหนพี่อ๋อ
สี วันจันทร์อ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่มันเก่าแล้ว ผมเตะครั้งเดียวลอกเลยคุณ
เหรอแต่มันดูแบบอย่างน้อยก็ดีกว่าขาวกูอ่ะ
สีขาวผมยังใจไม่ถึง
โอ้ กูก็ไม่คิดว่าจะไปเร็วขนาดนี้ เฮ้ย
เมฆสกอร์เหรอ เมฆเจ็บ
โอ้ขาบอก
เมฆสกอร์เหรอ
เตะเตะปวดแล้ว
ไม่ เตะสุขภาพ
นักกีฬาปะ
ไม่เคยเตะด้วยกันเลย เป็นช่างกล้อง
แต่วันอังคารผมไม่ชัวร์ว่าได้ไหม
ไม่เป็นไร
ถ้าแจมได้น่าจะเป็นวันจันทร์
คนน้อยดิไม่รบกวน
เป็นปีที่เยอะเลย
เพราะว่าทีมเต็ม ขณะที่แล้วก็อังคารที่ผ่านมาคนจริงจังมาก
ก็ครับไม่ได้ไปญี่ปุ่นหรอตอนแรก
ไปพรุ่งนี้พี่8 โมง
โอ้โหเชี่ยสู้สัตว์
เอาก่อนไปหนึ่ง
ไปกี่วัน
3-4 วัน
อาทิตย์หน้ากลับแต่อีกเลย
เออ ทันเตะวันอังคารจันทร์ทัน
ไม่รู้
ไอ้ตาลไอ้นี่เข้ากรมยาวเลยเหรอ
ไม่พี่เมื่อวานอังคารก็มาเตะอยู่
เอาเหรอ
ใช่พี่ มันบอกช่วงนี้แลกเวรไม่ค่อยได้
พี่ฟิว
พี่ไอ ไม่ใช่ดูบอลอยู่วะมี
อุ้ย
งานศพคนเยอะว่ะพี่
เยอะคุณดิวก็ไปวันเนี้ย
วันแรกนะ ไปวันอังคารเลย
แต่เขาสวดเร็วจัดเลยที่นึกว่าอย่างน้อยชั่วโมงนึงอะแต่นี่แบบครึ่งชั่วโมง
รีบ
สวดเสร็จแล้ว
รีบ
<laughs> ก็รีบ ไม่แล้ววันนี้เหมือนข้างวัดแม่งมีงานคอนเสิร์ตที่อะไรไม่รู้ แบบเขากำลังสวดกันอยู่ฝั่งนู้นก็แบบ
ดิ้นเลย ดิ้นเลย
เออ ชอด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 
ใช่อ่ะ
แบบดังลั่นเลยเฮีย อังคารเป็นไงเดือดปะวะ
ไม่
ฮิปฮอปมาปะ
ฮิปฮอปไม่มาเลย โอ้ยผมบุก
เชื่อวันจันทร์กูล่อแร่สัส ว่าปอดกูไม่ใช่แล้วครับเหี้ย
ไปตรวจยังพี่
อาการแม่ง หนักสัตว์เลย
นี่วะเนี่ยพี่ถุงลมปะเนี่ย
ไม่แต่ว่ากูว่าน่าจะเพิ่งหายจากไอตอนนั้นด้วยแหละ ปิ้นเดียวกูหอบเลยวิ่งอ่ะ
ระวังเว้ยเดี๋ยวอดเตะบอลนะ
อะไรนะ
เพื่อนผมอ่ะเคยดูดบุหรี่แล้วแบบ
ฮะ
จริงมันก็ไม่ใช่คนดูดจัดแต่ดูดอยู่ดีไอ้บอสแต้มันอะไรนะถุงลมแตก
เออในปอด
ถุงลมในปอดแตก
ไปเลยเหรอ
แบบเพิ่งกลับมาเตะบอลได้ไม่นานนี้เอง ทั้งที่แบบมันไม่ได้เป็นคนดุจัดเลยนะ แต่นานๆดุทีอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยพี่ว่าจะต้องหาวิธีเลิก
ต้องดูจัดจัด
เพราะว่าเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วด้วยไง
จะได้แข็งแรง นานๆดูที
อ๋อไม่ชิน
ไอ้ดอนไม่เป็นเหี้ยเลย คนอื่นนี่ไม่ดุเท่าไหร่เหี้ยเป็นกันยับยับ
ไอ้ดอนเกิดมา กลายเป็นมาแล้วภาพจอย
ไอ้ดอนปอดเหล็ก พอปอดจริงพังหมดแล้วที่ใช้อยู่เป็นยนต์ในเครื่องยนต์
มันเป็นไงบ้างวะเหี้ยไอ้ดอนนี่คือหายจากขาแล้วมั้ง
เอาจริงว่าไอ้ดอนเป็นการเป็นงานก่อนเพื่อนเลยเป็นการงานก่อนเพื่อนเลย
อ๋อไอ้
คนอื่นยังไม่มีงานมีการไอ้ดอนมันมีหลักลงหลักปักฐาน
เหี้ยมันนั่น
เหมือนเขาเจอตัวตนก่อนใครเพื่อนเลยแล้วเขาก็มีความสุขไปเรื่อย ดอนเลยเท
ก็ช็อตเลย
ใครเป็นคนเปิด
ไอ้เหี้ยนี่แหละ
เหี้ยกูก็ไม่ได้คาดหวังจะถ่ายภาพอะไรเข้าใจปะ อยู่กูก็เจอแบบถ่ายติดให้เมีย
ไม่มีด้วย
แม่งเสือกมี iPhone ก่อนเพื่อนไง เสือกเปรี้ยวมี iPhone ก่อนเพื่อน
ลงยิง
กล้องชัดซะด้วยตอนนั้น คนอื่นยังกล้องบีบีอยู่ตอนนั้นมันกล้อง iPhone เลยตอนนั้น
โอ้ร้อน
แดงม่วงเนี่ย
เละเทะจริง
ต้นไม่ยิงซ้ายวะซ้ายมึงชัวร์กว่า
เขาถนัดขวา เขาจะบอกเขาถนัดขวา
เขาถนัดขาขวาแต่เขายิงซ้ายคมกว่า งงวะล่ะ
ก็เลย ดีๆอยู่แล้ว
ไม่ต้องแน่นอนเราบ้าน
มาบ้านอยู่แล้ว ตอนนี้อยู่บ้านเพื่อน
แมนซี่
กูไปบ้านเพื่อน เจ็บขา ขอ
โอ้ย ถ้าเป็นบาสก็คือ golden buzzer เมื่อกี้